ครับสวัสดีครับ อันนี้ช่อง MGG พัทนะครับ ก็เกิดจาก ช่องเดิมนะครับ เคยทำช่องไว้กับให้ลูกชายตอนสมัยเล่นกิจกรรมแบดมินตันนะครับ จนตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาเข้ามหาลัยแล้ว นะครับ ก็ที่เท้าความเนี่ยเพราะว่าผมจะ merge ช่องกัน จากช่อง GG แบตซ่ากับช่องของผมเองนะครับ ก็คือเพื่อที่จะไม่ต้องทำ หลายช่องจนเกินไป จะได้มาโฟกัสช่องเดียวนะครับ ก็ฝากติดตามใน playlist นะครับ ในช่องรวม merge กันก็คือช่อง MGG พัท นะครับ MGG พัท ก็วันนี้นะครับ หัวข้อที่จะมา แนะนำแล้วกันนะครับ แนะนำเพื่อนๆก็คือ การสร้างตัวจากต้นทุนน้อยนะครับ ในลักษณะ Affiliate Marketing นะครับ ที่เป็นที่นิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ amot นะครับ amot ก็ เพื่อให้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ขอใช้เวลาสักประมาณสัก 10 กว่านาทีในการ ให้รายละเอียดกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับท่านที่ เพิ่งติดตามหรือว่าเพิ่ง รู้จักกันนะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์ข้อมูลตรงนี้ให้กับเพื่อนๆที่ กำลังหารายได้หรือว่า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็สามารถที่จะ ทำตามนะครับ เรื่องตรงนี้อาจจะใช้เวลาในการศึกษารายละเอียดกันนิดนึง นะครับ ช่องของผมเนี่ยจะเป็นช่องที่ทำให้รายละเอียด เอาว่าแนะนำแบ่งปันกันในเกี่ยวกับข้อมูลของการ ทำออนไลน์นะครับ เครื่องมือในการทำออนไลน์นะครับ แล้วก็จะ ผนวกกับ การใช้ความเข้าใจที่ศึกษามาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการแนะนำ เล่าสู่กันฟังนะครับ เล่าสู่กันฟัง อย่าถือว่าเป็นการสอนกัน นะครับ อันไหนที่ไม่รู้ก็ถือว่าเพิ่มเติม อันไหนที่ แนะนำได้ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ จะศึกษาพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ตรงไหนเรา ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนกันเอาก่อนอื่นก็ นะเข้าข้อมูลกันเลยดีกว่า นะครับ มาดูกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ พิมพ์เว็บไซต์เนี่ยครับ amot.in.th นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสมัครเข้ามาก่อนนะครับ สมัคร สมัครเข้ามานะครับ กดที่สมาชิกตรงนี้นะครับ กดที่สมาชิกเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะเข้ามากรอกรายละเอียดข้อมูลของเพื่อนๆก่อนนะครับเนี่ยนะครับ Affiliate Marketing ถ้าสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจก็ลองศึกษาในหน้าเว็บไซต์บ้างส่วนหนึ่ง แล้วก็คร่าวๆก็คือเป็นการลงทุนที่จากหัวข้อที่คุยกันไว้นะครับ ก็คือการใช้การ Affiliate ก็คือการแนะนำบอกต่อในเชิงลักษณะแปะนะครับโพสต์ลิงก์ลงไปในสื่อโซเชียลของเราเองนะครับ โดยที่เดิมทีเนี่ยถ้าเราจะเห็นรายละเอียดตรงนี้เราจะเห็นว่า partner ที่อยู่ใน amot เองนะครับ มันมีเยอะแยะมากมายเลย เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับ เกี่ยวกับเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันก็มีนะครับ มีหรือเปล่า ก็ที่เห็นคร่าวๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสื่อที่เราอาจจะเกี่ยวข้องโดยตรง หรือไม่เกี่ยวข้องโดยตรงก็มี นอกจาก amot แล้วก็ยังมีของ Lazada ก็มี Affiliate นะครับ ของ Shopee ก็มี Affiliate สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทราบก็เดี๋ยวจะลิงก์ฝากเอาไว้ด้านล่างนะครับ จะทิ้งลิงก์ฝากไว้ด้านล่างนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาสมัครขั้นตอนการสมัครก็ไปที่ผู้ทำโฆษณานะครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็เพื่อนๆก็ไปสมัครนะครับ ก็อันเนี้ยมันก็มีวิดีโอให้ดูเป็นรายละเอียดพอสังเขปนะก็ทำไว้ก็กดวิดีโอเข้าไปดูก็คือก็จะให้รายละเอียดคร่าวๆว่าในเว็บไซต์ของ amot อ่ะให้อะไรได้บ้างนะครับ สามารถสร้างรายได้อะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยก็บอกวิธีการคร่าวๆในการนำแบนเนอร์เข้าไปติดสื่อโฆษณาสินค้าหรือบริการนะครับ แล้วก็การคลิกลิงก์ทำโฆษณาอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นยังไงเกิดขึ้น แล้วก็มีเกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นในเรื่องของรายได้ของเรานะครับ นอกจากนี้เราสามารถแนะนำบอกต่อนะครับ ลิงก์ของการสมัครก็อยากจะสมัครในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้นะครับ จะมีทิ้งลิงก์แปะลิงก์เอาไว้นะครับด้านล่างของใต้คลิปเนี่ยนะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับ ขอโทษทีนะครับเพราะเอิญถ้าจะเห็นในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ยังเก่าๆนิดนึงนะครับ ใช้ต้นทุนที่มีอยู่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจจะได้มีเวลาแล้วก็มีเทคโนโลยีดีๆ ต่อๆไปนะครับ ก็เสร็จแล้วท่านที่สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กรอกรายละเอียดด้านล่างตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อนามสกุล อันนี้ผมแนะนำให้ใส่เป็นภาษาไทยไปเลยนะครับ เบอร์โทร LINE ID นะครับ อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสไว้เลยนะครับ ยืนยัน2ที่ แล้วก็กดยืนยันการสมัคร เสร็จแล้วเขาจะส่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งทางระบบจะส่งไป การยืนยันเนี่ยไปที่อีเมล ของท่านเอง แล้วก็เพียงแต่ท่าน นะครับ ตอบแล้วก็ยืนยันแล้วก็หรือว่าจะเข้ามาที่เว็บไซต์ของ amot เดิมมันก็ได้นะครับ ก็เข้ามาได้เลย นะครับ มันก็จะเป็นอันนี้มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับ เข้ามาเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบ นะคลิกเข้าสู่ระบบมาเลยนะครับ ก็ตรงนี้ผมขอข้ามไป นะพอเข้าไปสู่ระบบเนี่ยนะครับ มันก็จะมาประมาณหน้าตาประมาณนี้ ใช่หรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวแป๊บนะฮะ เข้าสู่ระบบ เดี๋ยวขอย้อนแบ็กไปนะครับ เพราะไม่เสียเวลา นะครับ อันนี้ก็จะมี พอเราสมัครสมาชิกนะครับ เดี๋ยว ไม่อยากจะเข้าไปที่ password เดี๋ยวผมมันเนื่องจากมันนานแล้วนะครับ ผมก็จะขอ เดี๋ยวอาจจะไปเบอร์ที่หลังนะครับ นะครับเดี๋ยวกรอกก่อนแป๊บนึง นะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปนะครับแล้วจะสังเกตว่า มันจะโชว์นะครับ ก็ไม่ต้อง record อะไรอันนี้แล้วแต่เพื่อนจะ set up นะครับ อันนี้ผมก็ เอาของที่เพิ่งสมัครใหม่ๆให้น้องชายนะครับ ก็ มาทำให้เพื่อนๆดู นะครับ ก็ เรามาดูที่ตรงนี้ครับเนี่ยมันมีที่แคมเปญนะครับแคมเปญสินค้าแล้วกดเข้าไปที่แคมเปญสินค้า นะครับ มันมีอะไรให้ศึกษาอีก เป็น step นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามันมี สินค้าในหมวดมากมายเลย นะครับ ค้นหาผู้โฆษณาค้นหาเป็นหมวดหมู่ก็ได้ นะอันนี้เป็นหมวดของบัตรเครดิตนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันเป็นคร่าวๆนะครับ ก็ดูว่า ดูรายละเอียดในตัวสินค้าได้ ในนี้ก็จะเป็นโหมดของคอนโดมิเนียมพวกอสังหานะครับ ก็ สามารถเข้าไปดูได้ นะครับ เนี่ยมีสินค้า มี partner เกี่ยวกับตรงนี้ให้เยอะนะครับ หมวดเกี่ยวกับประกันนะครับ ประกัน ประกันในรูปแบบของประกันชีวิต รูปแบบของประกันรถยนต์ก็มีนะครับ ก็อันนี้ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมา เลือกเอาว่าจะชอบหรือถูกใจอันไหน สมมุตินะครับ ดูเป็นประกันตัวไหนดีดูเป็นอะไรดี ก็อยู่ที่ตรงนี้อาจจะขึ้นกับ กลุ่มของเราเอง เพราะว่าเป็นการแปะลิงก์ นะครับ เป็นการโพสต์หรือโฆษณาส่วนที่เป็น connection ของเรานั่นแหละ การทำ Affiliate ก็คือเป็นการเหมือนกันแนะนำบอกต่อในกลุ่มของโซเชียลหรือกลุ่ม ในคลับของเราในกวนของเรา แล้วก็มันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ขึ้นอยู่